เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ในลำดับต่อไป กระผมนายอุทัย นีอำมาตย์ ครูโรงเรียนนาเพียงสว่างวิทยานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ผู้เสนอขอรับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม จังหวัดสกลนคร ประเภทบุคคล ประวัติส่วนตัวและประวัติการศึกษา ข้าพเจ้า นายอุทัย นีอำมาตย์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี สถานภาพโสด ภูมิลำเนาเป็นชาวจังหวัดสกลนคร สำเร็จการศึกษาศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานาฏศิลป์ไทยศึกษา เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แขนงวิชาเอกโขนพระ จากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม ประกาศเกียรติคุณที่เคยได้รับ ที่เกี่ยวข้องกับงานด้านศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม จำนวน ห้า ผลงาน ดังนี้ หนึ่ง โล่พร้อมเกียรติบัตร รางวัลระดับประเทศ การคัดสรรผลงาน เอ็ม โอ อี Award สาขาอนุรักษ์มรดกไทย ประเภทบุคคล เรื่องพี่สอนน้อง สืบสานลายฟ้อน ออนซอนสกลนคร สอง โล่พร้อมเกียรติบัตรระดับประเทศ รางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับสพท สาม เกียรติบัตร โล่ รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม วัฒนคุณาภรณ์ ประเภทนิติบุคคลหรือคณะบุคคล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชื่อหน่วยงานที่ส่ง โรงเรียนนาเพียงสว่างวิทยานุกูล สี่ โล่พร้อมเกียรติบัตร รางวัลระดับประเทศ การคัดสรรผลงาน หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม เรื่องการอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามฮีตกุสุมาน รักษาชาติด้วยวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประเทศ ห้า เกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ระดับประเทศ รางวัลครูต้นแบบ การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ
รางวัลระดับมัธยมศึกษาปีการศึกษา นายอุทัย นีอำมาตย์ โรงเรียนนาเพียงสว่างวิทยานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนคร
และมีผลงาน เชิงประจักษ์ ระดับประเทศ ระดับนานาชาติ เป็นที่ยอมรับ ของประชาชนเพื่อนพี่น้อง ดังนี้ สุดท้ายนี้กระผมขอฝากไว้ว่า การทำดีนั้นทำยาก และเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ ความชั่วซึ่งทำได้ง่าย จะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้ตัว พระบรมราโชวาท ในรัชกาลที่เก้า และขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณค่าทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณครับ